ก็มาหาช่างจันบ้านบ่อนะครับ ก็ เอามีด มีดของลุงจัน อ่า เล่มนี้มาให้ลุงจันดูว่าใช่งานลุงจันหรือเปล่า เพราะว่า อ่าเห็นลายแล้วผมไม่เคยเห็นลายนี้นะครับ แต่ก็เล่มนี้ ฟังจากปากลุงจันช่างจันบ้านบ่อเองเลยนะครับ ตกลงเล่มนี้เป็นงานลุงจันใช่ไหมครับ
อืม ไอ้ปอกท้ายก็ทำแบบนี้
อ่า
รุ่นรุ่น รุ่นรองมาก็ทำปอกปอกหุ้มนี่ไง
เนี่ย ใช่ เพราะว่าผมเห็นด้ามผม
ปอกหุ้มหุ้มนี่หุ้มนี่
ผมเห็นด้ามเห็นปอกเลดเนี่ยผมว่าเอ๊ะมันงานลุงจันทร์ฝักนี่ก็งานลุงจันทร์
อืม
แต่ใบมีดน่ะคือลายเนี่ย เราไม่เคยเห็นลายนี้ไงแต่ลายล่างเนี่ยลายล่างกับลายเนี่ย
อืม
อ่า ตรงหัวตรงท้ายเนี่ย ผมดูแล้วมันเป็นงานลุงจันทร์ ก็เลยเอามาให้ลุงจันทร์ดูว่า ตกลงใช่ไหมให้ลุงจันทร์ฟันธง เล่มนี้ลุงจันทร์ตีมากี่ปีเนี่ย
อืม
ตีมากี่ปีละ
นี่นะ
ฮะ
นี่มันตกยี่สิบปีแล้วครับ
ประมาณยี่สิบปีนะ
อืม
ก็คือแต่ก่อนก็ยังตอกเลขหนึ่งอยู่ แล้วก็ลายนี้
เลขหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไอ้ท้ายแบบเนี้ยเนี่ยท้ายนะ
ฮะ อ่าลายลายนี้ก็คือ
ทำรุ่นแรกแรกๆอะยี่สิบตกยี่สิบยี่สิบปี
ลายนี้ก็คือเป็นลายเก่าเลย
อืม
เป็นลายเก่าแล้วตอนหลังก็มาเปลี่ยนแปลงดัดแปลงลายใหม่ ฮะ ก็โอเคครับ
รุ่นรองมาก็ทำให้ปอกแบบแบบแบบปอกปอกเลนหุ้มเลย
อืม ใช่เพราะว่า
ปอกเลนหุ้มเนี่ย
ตอนแรกที่ผมได้มีดเล่มนี้มา ผมก็ว่า เอ๊ะมันจะเป็นงานทาง ทางดอนทราย ซุ้มดอนทรายหรือเปล่า เพราะว่าแต่ก่อนลุงจันเนี่ยใช่ไหมบ้านเกิดก็อยู่ดอนทราย เออผมก็ดูแล้วมันไม่ใช่มีดลุงภู ก็เลยต้องเอามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามาถามลุงจันดู
ภูไม่ใช่กำลายคนละอย่าง
ฮะ ครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยช่างจันเนี่ยก็เป็น อ่าพี่สาวช่างจันก็คือเป็นเมียลุงภู ป้ากุลาบนะ
อืม
ป้ากุลาบ เมียลุงภูแกชื่ออะไรนะ พี่สาวพี่สาวช่างจันน่ะ
ภู มันไม่ใช่พี่สาวเราหรอกแต่ว่าเป็นพี่ ลูกพี่ลูกน้องกัน
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอ๋อโอเคโอเค
อืมอืม
แกชื่อป้ากุลาบ อ่าฮะก็โอเคนะครับวันนี้ก็มาเที่ยวหาลุงจันทร์
อืม
ด้วยมาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็ เอามีดเล่มนี้มาให้ลุงจันทร์ดูนะครับ ว่าเป็นงานลุงจันทร์หรือเปล่าก็ลุงจันทร์ confirm ครับว่าเป็นงานของลุงจันทร์ตีเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับเป็นลายดั้งเดิมรุ่นแรกๆมีตอกเลขหนึ่ง นะครับ อ่าโอเค ก็อยู่กับลุงจันทร์เลยครับวันนี้ โอเคครับ
อ๋อ
ใครคิดถึงลุงจันทร์ก็ นี่นะครับลุงจันทร์ยังรูปหล่อเหมือนเดิม โอเคครับสวัสดีครับ